สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด สาวอาร์เจนตินาผวาเจอสัตว์หน้าตาประหลาด มีฟันเต็มปากคล้ายคน เรียกว่าทำเอาสาวเกษตรกรชาวอาร์เจนตินาตกใจไม่น้อยค่ะ ขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่ในนาข้าว ซึ่งเธอได้พบเห็นสัตว์รูปร่างหน้าตาประหลาด และถ่ายรูปนำมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก ทำเอาหลายคนถึงกับสงสัยไม่น้อย ว่าเจ้าตัวนี้คือตัวอะไร มาเรีย จูเลีย กันดอสติ เกษตรกรเมืองซาน คาเบีย จังหวัดซานตาเฟ ทางเหนือของอาร์เจนตินา เธอได้โพสต์รูปสัตว์หน้าตาประหลาดลงเฟซบุ๊ก พร้อมบรรยายว่า เจ้าตัวที่พบมากับแม่น้ำที่ถูกซัดมาอย่างนาข้าว พวกเราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร แต่เป็นตัวที่สองแล้วที่เคยเจอ รูปร่างยาวเหมือนปลาไหล ผิวหนังเหี่ยวย่น และมีฟันเต็มปากคล้ายกับคน ซึ่งผู้รู้ออกมาอธิบายจากภาพว่า เป็นปลาปอดอเมริกาใต้มักพบในหนองน้ำ และน้ำที่ค่อนข้างนิ่ง ปลาปอดอเมริกาใต้หรือปลาโคลนเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นอเมริกาใต้ ฝัดและกรามขนาดใหญ่ของปลาดอมอเมริกาใต้จำเป็นสำหรับใช้ขบกัดกระดองปูและหอย ซึ่งเป็นอาหารหลักพบได้ในภูมิภาคอเมซอน ปารากวัย และที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานาตอนล่างในอเมริกาใต้เท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ซาม ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ